อืมแทนแทนเปิดประตู เปิดประตู ประตู ไอ้ I hate you ฉันเกลียดคุณ โอ้ถ่ายไม่ติดไปต่อ ไปต่อไปต่อ ไปต่อ อืมถึงแล้ว เฮ้ยลงสิลง ทำไมไม่ลงอ๋อลงทางนี้นี่เองเออไม่ได้นี่หว่าต้องลงอย่างนี้ เออตกลงมาใช้ได้เลย <laughs> ไม่ทันแหละเพราะคลิปนี้มันจะต้องมีไอตัวหน้าผีมาด้วย ด่านต่อมาสินะ Lost in a City อืม เอ้าเอามีสองอันเฉยเลย อืมไปต่อ เราเต้น หายไปแล้ว นั่นใครน่ะ ข้ามแล้วกันนะนะ เออโอ้ วิญญาณ เธอฮ่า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 โอ้ฝันเล่น ชึก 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 อ๋อ อย่างละครั้งงงเงงมีได้ไงฮะ เฮ้ยคอม คอมปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปดโอ้ละครั้ง งงเงงงงเงง อ่ะ อืม โอ้เจโนต อี เอ สี่ห้า จด เดี๋ยวจดที่หลังพร้อมกันดีกว่า นะ แวเอ้า อ่านไม่ถูกอะ จดจด จดเสร็จแล้วก็ไปต่อเลย เข้ามาร้านนี้เหมือนเดิม อืม อือหือติด ต่อ April Fool Day ห้าสองเจ็ดสี่ จิวห้าสองเจ็ดสี่เดวิดไง อันดิเตอร์ กับป้อมปราการโดยด่วน กลับบ้าน ชื่อชื่อ ชื่อ ชื่อ ชื่อชื่อชื่อ ชื่อ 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 โอ้ประตู ประตูประตู ประตู เดินต่อไปให้ถึงที่สุด แล้วแต่ท่านจะเลือกเอา ก็แล้วแต่
ร้อนไงเนี่ย โอ้โหมันลมโป่งมันร้อนเหรอ
แบบ ใส่เลข อืมห้า สี่ เอ้ย ห้าสองสี่เอ้ยเจ็ดสี่ ไปต่อ ตรงไปเลี้ยวซ้าย ขวา เปิดไฟปิดเปิดปิดเปิด ประตูนี้ติดอีก What the Look to the right มองไปทางขวาเหรอจ๊ะ เซฟไปก่อนก็ได้ อันบนที่เล่นค้างเอาไว้ อ๋อ เปิด เปิด โอ้โห เออ อ้าว ทำไมได้ตรงนี้อ่ะ ข้ามเลย นี่ไงโอ้โหนี่ไงพี่แกเราถือค้อนตาแดงจะแจ๋ มีเลือดด้วย บ้าเอ้ยนี่ใครกันเนี่ย เราต้องโทรแจ้งตำรวจโดยด่วน บ้าเอ้ยไม่มีสัญญาณซะอีกเนี่ย โอ้ จบแล้วเอา วิ่งกลับไป โอ้โห เซฟ จบ